คันนี้ รถ มีปัญหามา สตาร์ทได้ปกตินะครับ ไฟโชว์ เร่งรอบได้ 2,000 ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาจับเครื่องสแกนดูว่าโค้ดตัวนี้ตัวอะไร แต่ดูคร่าวๆน่าจะเป็น Air 4 ครับ เดี๋ยวทำการ remap สเต็ปเริ่มต้น ความแรง 3,500 บาทนะครับ เดี๋ยวจะให้แจ่มๆเลยนะครับ ก่อนทำนะครับได้แค่นี้นะครับ รีวิวนะครับ ก่อนทำกับหลังทำนะครับ อันนี้หลังทำนะครับโอเคหนึ่งเรียบร้อยไฟหาย รอบที่แล้วเร่งได้ 2,000 กว่าครับรอบนี้นะครับคันเร่งก็ตึงๆเลยนะครับ ให้รถตัดด้วย คันเร่งตึงๆเลยนะครับ เต็มเริ่มต้นนะครับ ลูกค้าเอาคอนวางโรงงานยำเย็นนะครับ D-Max เก่านะครับ คันนี้มาจะ remap สเต็ปเริ่มต้นรถเดิมๆนะครับเดิมทุกอย่างคันนี้ก่อนมาไฟโชว์นะครับ รถวิ่งได้แค่ รอบอยู่ที่ประมาณ 2,300 นะครับแล้วล็อกเลยนะครับ คันนี้มาจูนปิดน่าจะเป็นลิ้นพัง ทีมงานไหน วนดีเซลเพชรบูรณ์ดีเซลช่างนุ Tunebyaot ขึ้นเรียบร้อยนะครับ 2,500 บ้าพลังอ้าวมาตัดเลยครับ ควันบางๆนะครับ โอเค พร้อมแล้วไป โอเคครับสนใจติดต่อได้ครับช่างนุครับ